เราก็มาเริ่มแปลกันเรื่อง of colors นะครับ เป็นเรื่องสีนะครับ เป็นเรื่องสี เป็นเทศกาลแห่งสีนะครับนักเรียน ทีนี้ people ในพารากราฟที่หนึ่งนะครับ ในพารากราฟที่หนึ่งคุณครูก็จะอ่านหนึ่งประโยค แล้วก็จะทำการแปลนะครับ นอกจากจะแปลให้พวกท่านได้ฟังได้ยินกันแล้วนั้น คุณครูก็จะแนะนำวิธีแปลนะครับ หลักการแปล อันนี้เป็นประโยชน์อันมหาศาลมหึมาตระการตานะครับ ซึ่งไม่มีเรียนที่ไหนนะครับ ยกเว้นว่าท่านจะไปเรียนในระดับปริญญาตรีขึ้นไปนะครับ ก็มีที่นี่ที่เดียวนะครับ Teacher Han นะครับ Hindu people in India and all over the world celebrate Holi or the Festival of Colors นะครับ ชาวฮินดู คนฮินดู ในประเทศอินเดีย หรือทั่วโลกนะครับ ก็เฉลิมฉลองในพิธีศักดิ์สิทธิ์ Holi แปลว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ Festival เทศกาลแห่งสีนะครับ เทศกาลแห่งสีก็คือพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ อันนี้คือคำตอบที่บอกอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ ขณะนี้เรากำลังแปลในพารากราฟที่หนึ่งนะครับ To they celebrate it on the day after the full moon in February or March นะครับ เขาเขาหมายถึงใคร ก็หมายถึงชาวฮินดูนะครับ เฉลิมฉลองหลังจากวันที่มีพระจันทร์เต็มดวง full moon หลังจากวันที่มีพระจันทร์เต็มดวงนะครับ วันถัดมาก็จะเป็นวันที่เฉลิมฉลองเทศกาลนะครับ ซึ่งจะตกอยู่ในเดือน February เดือนกุมภาพันธ์ หรือไม่ก็เดือนมีนาคมนะครับ The festival celebrates the beginning of spring นะครับ เทศกาลนี้นะครับ การเฉลิมฉลองนี้จะเริ่มต้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฤดูใบไม้ร่วงนะครับ It also celebrated how good is stronger than evil นะครับ มันเฉลิมฉลองเพื่อที่จะแสดงว่าความดีงามความถูกต้องทำนองคองธรรมนั้น มีความมีชัยชนะเหนือกว่าความชั่วร้ายนะครับ Good ในที่นี้หมายถึงความดีงามนะครับ Evil หมายถึงความชั่วร้าย แสดงให้เห็นว่าความดีนั้น มันชนะมันมีพลังมากกว่าความชั่วร้ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ In the old days, people celebrated Holi for five days นะครับ ในอดีตกาล old day ก็คืออดีต หรือวันเก่า วันเก่าก็คือพูดให้มันไพเราะเพราะพริ้งเสนาะหูก็คืออดีตกาลนะครับ ประชาชนคนทั่วไปก็จะเฉลิมฉลองพิธีศักดิ์สิทธิ์เป็นเวลาห้าวันซัดกันเต็มเหนียวนะครับ ใส่กันเต็มเกียร์นะครับ Today most people celebrate Holi for two or three days นะครับ ทุกวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันขี้เกียจหรือเปล่านะครับ มันก็คือมันก็เฉลิมฉลองเพียงแค่ สองถึงสาม วันเท่านั้น หรือไม่มีตังก็ไม่รู้ได้นะครับ เพราะเขาไม่ได้บอกผู้เขียนไม่ได้ชี้แนะเอาไว้นะครับ It is a time for Hindus to relax and have fun นะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ชาวฮินดูผ่อนคลายนะครับ สบายสบายสไตล์ฮินดูนะครับ แล้วก็สนุกสนานร่วมกันนะครับ เฮฮาปาจิงโกะอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนั้น During the festival, all people, rich and poor, men and women, young and old, are equal and enjoy this time together นะครับ ในช่วง festival ในช่วงเทศกาลณจุดนี้นะครับ ณจุดจุดนี้นะครับ ทุกๆคนไม่ว่าจะยากดีมีจน ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ไม่ว่าจะแก่เฒ่าหรือหนุ่มสาว เท่าเทียมกันหมดนะครับ มาสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะร่วมกันในวันนี้ จบการแปลใน paragraph ที่หนึ่ง ตามมาติดๆด้วย paragraph ที่สอง Before the festival, the streets are full of people นะครับ ก่อนเทศกาลจะเริ่มต้นนะครับ คนก็แออัดยัดทนานเต็มถนนกันไปหมดนะครับ Streets full of people. They are buying and selling powders of different colors such as green, red, blue and yellow นะครับ ทุกคนก็มีการซื้อมีการขายฝุ่นสีนะครับ สีเขียว สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลืองนะครับ The women make special food to eat for นะครับ for the festival นะครับ สุภาพสตรีก็เตรียมอาหารนะครับทำอาหารเพื่อจะมาบริโภคมารับประทาน มาเจี๊ยะปึ้งกันในช่วงวันเทศกาล On the night before Holi, the men and the boys make a big fire นะครับ ในช่วงกลางคืนก่อนที่จะมีเริ่มต้นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผู้ชายสุภาพบุรุษแล้วก็เด็กเด็กเด็กผู้ชายนะครับ ก็จะร่วมกันก่อกองไฟขนาดใหญ่ Family sing and dance around the fire นะครับ ครอบครัวก็จะมาร่วมเต้นเต้นรำกันนะครับ รอบๆกองไฟนะครับ The next morning the fun begins นะครับ อันนี้เรากำลังเริ่มแปลในพารากราฟที่สามนะครับ ในตอนเช้าวันถัดมาความสนุกก็เริ่มต้น People don't work on this day นะครับ คนนะครับ หรือมนุษย์นะครับ หรือพวกชาวฮินดูนะครับ คนกลุ่มนี้นะครับ ไม่ทำงานในวันนี้นะครับ เขากำลังบอกว่าวันนี้ก็คือ holiday นะครับ They wear their old clothes so they don't get color all over their new clothes นะครับ พวกเขาก็เอาเสื้อผ้าเก่าๆนะครับ เอามาใส่นะครับ เพื่อไม่ให้เสื้อผ้าใหม่ๆของพวกเขานั้นโดนสีเปอะเปื้อนเต็มไปหมดนะครับ Then they go out into streets นะครับ แล้วเขาก็ออกไปเพ่นพ่านกันบนถนน ขอโทษนะครับ พูดไปเหมือนสุนัขเลยครับ อันนี้พูดเล่นนะครับ พวกเขาก็ออกไปตามท้องถนนนะครับ First they throw powders of different colors at each other ตอนแรกก็เขวี้ยงนะครับ เขวี้ยงฝุ่นปาฝุ่น ผงสีต่างๆนะครับ ด้วยสีที่หลากหลายนะครับ ซัดกันโครมโครมโครม ปาสีใส่กันเล่นนะครับ Colors cover everyone from top to bottom นะครับ สีหลากสีก็ได้นะครับ เต็มไปหมดตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับ ก็เนื่องจากเนื่องอันมาจากว่ามีการขว้างปาสีใส่กันนะครับ ก็เต็มตัวไปหมด นักเรียนจินตนาการตามนะครับ อันนี้เป็นเทศกาลแห่งสี After that they start to throw colors water on one another นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อันนี้เป็นประโยคที่สำคัญนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พวกเขาก็ทำไมครับ เอาน้ำผสมสี อ๋อ นะครับ เอาน้ำผสมสีนะครับ สาดเข้าใส่กันนะครับ สงกรานต์ไทยมันก็มีบางคนเล่นพิเรนพิเรนนะครับ มันก็เอาน้ำผสมสีบ้าง ผสมแฟบบ้างนะครับ สาดเข้าใส่กันนะครับ ก็เป็นเช่นนั้นนะครับ มันคล้ายๆกันนะครับ อันนี้มันคล้ายฟังดูอ่านดู ก็คลับคล้ายคลับคลาประหนึ่งว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์ไปซะงั้นนะครับ By the end of the day, everyone is a walking rainbow of color นะครับ โดยในตอนจบนะครับ ก่อนที่เทศกาลนี้จะจบลงนะครับ ทุกคนก็เหมือนสายรุ้งสีรุ้งเดินได้ walking rainbow นะครับ of color. When they get home in the evening นะครับ they wash their faces, body, the clothes to get the color out นะครับ พวกเขาก็กลับมาบ้านนะครับ ล้างหน้าล้างตานะครับชำระล้างร่างกายนะครับ ซักเสื้อซักผ้านะครับ เอาสีเหล่านี้ออกไป Everyone is happy at the end of the day because it was so much fun นะครับ ทุกคนก็มีความสุขสนุกมากนะครับ ในเทศกาลในตอนท้ายของวันเทศกาลแห่งนี้นะครับ
And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.